ครับปัญหาที่พบบ่อยนะขาเบียดสำหรับผู้หญิงแก้ไขได้ยังไงบ้างมาดูกันนะครับ สำหรับขาเบียดเนี่ยคือขาตรงบริเวณขาด้านในเนี่ยมันชนกันเนาะซึ่งจริงๆต้องบอกก่อนว่ามันอาจจะชนกันตั้งแต่ขาด้านในแค่ส่วนบนนะหรือบางคนเนี่ยอาจจะชนกันตั้งแต่ขาด้านในยาวไปจนถึงเข่าด้านในเลยคือเวลาเรายืนชิดกันเนี่ยเข่าก็ชนกันด้วยนะครับวิธีการแก้เนี่ยมีหลายวิธีเลยนะครับบางคนก็ใช้ความเย็นนะบางคนก็ใช้ความร้อนเข้าไปนวดใช่ไหมครับบางคนฉีด meso fat นะแต่จริงๆต้องบอกก่อนว่าวิธีการที่ได้ผลดีที่สุดเร็วที่สุดนะครับและได้ผลลัพธ์ที่อยู่ได้นานที่สุดเนี่ยก็คือดูดไขมันเนี่ยครับ ดูดไขมันเนี่ยเป็นวิธีการที่ไม่ต้องมานั่งทำซ้ำบ่อยๆนะครับซึ่งอาจจะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายให้กับทุกๆคนเนาะดังนั้นเนี่ยการดูดไขมันตรงบริเวณต้นขาด้านในจะช่วยทำให้ขาเนี่ยลดการเบียดได้แต่ไม่ได้แปลว่าเราจะดูดไขมันโดยเอาไขมันออกมาอย่างเดียวนะเราก็ต้องมีการปรับทรงด้วยเช่นบางคนเนี่ยดูดไขมันแล้วขาดูโก่งๆเคยเจอไหมดูช่องว่างตรงกลางระหว่างขาดูโก่งๆเนี่ยอันนี้ก็ไม่ได้สวยนะครับดังนั้นการดูดไขมันให้สวยเนี่ยคือดูดไขมันแล้วและขาด้านในจนไปถึงเข่าเลยนะและดูสวย balance กันนะครับและในขณะเดียวกันก็เดินแล้วมันไม่เบียดด้วยครับ